ขอขอบคุณ Hello Solar Monkey Direct อ้าปากค้างสตูดิโอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีมีชัยภูมินะฮะกับอาจารย์โอ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่หนองจอกนะ
ครับผม
บ้านหลังนี้ผมอยากให้เห็นเป็นตัวอย่างจริง เพราะว่ามีสภาพเหงา
อือฮึ เหงา
เศร้า
เคว้งคว้าง
และเป็นบ้านของผู้หญิง
ใช่
ป่วย ม่าย เสื่อม
อือฮึ
เอางี้เลยแล้วกัน
เอาใช่ ด้านหน้าเป็นทิศใต้
ครับ
ด้านหลังพิงเหนือ หลักชัยภูมิเนี่ย ถ้าถามว่ามองจากหน้าบ้านเข้ามา ทางด้านมังกรก็ยังเสียอยู่
บ้าน
ไม่ยาว
บ้านมังกรเสีย
ใช่ฝั่ง
ฝั่งขวาเป็นไง
ฝั่ง ฝั่งขวา
ทางด้านเสือ
ทาง ทางเสือขาวก็เสีย เราเดินเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่เสือไม่ชอบเลย
อืม
เราจะบอกทุกเทปเลยคือ
ครับ
การขยับเข้าในบ้านแล้วก็จะเห็นเลย แทงน้ำหนึ่งแท้งแท้งใหญ่
อ่า ครับ
ซึ่งปกติแล้วเราจะเอานำไปไว้ทางฝั่งมังกรให้เกิดการเคลื่อนที่หรือการขยับ
อ่า
ตัวนี้จะส่งผลเจ็บป่วย
อ่าฮะ
อ่าก็จะอาจจะเป็นเรื่องของช่วงท้อง
ครับผม
อ่าฮะ
สิ่งที่เห็นเนี่ย อันนี้คือแท้งน้ำ
อ่าฮะ
คือหลายๆคนเนี่ยจะมีแท้งน้ำบริเวณหน้าบ้าน อ่าฮะ คราวนี้บอกว่ามีการป่วย
อือฮึ
ช่องท้องต่างๆ
อ่านี่แหละ
อ่ะ
ช่วงท้อง
พี่แอนเป็นไหม ยังไม่เป็นนะ
ยังค่ะ
ยังไม่เป็น แต่คราวนี้มีอีกจุดหนึ่ง
อือฮึ
ที่ส่งผลถึงช่องท้องเหมือนกันแต่ไปส่งผลกับลูกสาวคนเล็ก
ครับ เกี่ยวกับ ก็เกี่ยวกับช่องท้องกับมดมดลูก
คราวนี้เนี่ยผลนี้กลับมาถึงน้องแล้ว
อ่า
อ่า มีไหม
มีค่ะ
เป็นอะไรลูก
ก็คือประจำเดือนไม่มาค่ะ
เขาเรียกว่าประจำปีปีหนึ่ง
ประจำปี
ใช่
มาที แล้วก็อีกคนหนึ่งน้องสาวเป็น
ใช่ ค่ะ
อือฮึ
อะไรเอ่ย
ก็เป็นปวดประจำเดือนมากแล้วก็น้องก็เหมือนเป็นเลือดจางอยู่แล้วอะค่ะแบบ
อืม
ครับ
พอเป็นทีก็คือเป็นหนัก
ก็นั่นฮะก็คือถ้าเป็นลูกผู้หญิงคนเล็ก
อืม
หรือคนในบ้านเนี่ยที่อยู่ก็คืออาจจะเป็นคนโตเนี่ยลูกคนเล็กอาจจะไม่ค่อยอยู่
ครับ
การส่งผลก็จะมีผลก็เกี่ยวกับมดลูกอย่างเงี้ยของทางผู้หญิงอะนะ
ครับ อ่าฮะ
อ่าฮะ
บ้านหลังนี้เนี่ยทิศใต้
ใช่ฮะ
ลมที่มาเนี่ยตกใต้คือด้านนี้เลย
ตกใต้ อ่าอยู่ทางนี้แล้วฝั่งเนี้ยมันจะเป็นรู้สึกจะเป็นสามแยก
อ่าฮะ
สามแยกใหญ่ของกระแสที่ที่พัดเข้ามาในบ้านนะฮะ
ครับ คราวนี้บริเวณด้านนี้เนี่ย มีเรื่องของต้นไม้ปกคลุมหมด
โอ้ ต้องบอกกับพี่แอนว่าบางทีเราต้องเคลียร์
อือฮึพี่อันด้านนี้ อ่า
เพื่อเอากระแสของทิศทางลมเนี่ยเอาลมเนี่ยเข้ามาในตัวบ้าน
อ่า ครับ
อ่าก็
ถ้าลมไม่เข้าบ้านส่งผลยังไง
ลมไม่เข้าบ้านกระแสการเงินเนี่ยจะไม่ไม่ดีแล้วกระแสบ้านนี้ก็คือมาจากทิศนี้
อือฮึ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์กันหน่อย
ครับ
ถ้าเราสามารถตัดแต่งนะฮะไม่ให้มันไปล้ำหลังคาบ้านไม่ให้มันเกินออกไปให้มันพอดีแต่แต่งให้มันสวยงามที่เราอยากมีเนี่ย
อ่า อืม ครับ อืม
อย่าให้มันหนาเยอะเกินไป
ครับ
แล้วไม่ให้มันสูงมากก็มีได้นะอันนี้ไม่ได้ขัด
อืม ครับผม
อ่าฮะ
อ่า คราวนี้เนี่ยก็จะทำให้กระแสการเงินเนี่ยเข้ามาได้
ใช่ตรงนี้จะมีมอเตอร์หรือปั๊มน้ำนะ
อ่า
ปั๊ม
อ่า
ฮะอันนี้กระตุ้นอยู่ตลอดเวลาเลยเวลาเราใช้น้ำ
น้ำ
ปั๊มน้ำ
อ่าฮะอันนี้อยู่ตำแหน่ง พ่อ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นตำแหน่งพ่อหรือฝั่งผู้ชายเนี่ยจะมีปัญหา
อ่า
อืม
ก็เกี่ยวกับเรื่องศีรษะเรื่องหัว
อืม
อ่าทั้งหมดนะฮะ
อ
ครับ
อือฮึ
ืม
แล้วก็มีการยื่นของพื้นที่ที่อยู่ในตำแหน่งพ่อด้วย
เพราะฉะนั้น ใช่ เพราะฉะนั้นในโซนเนี้ยตำแหน่งพ่อมาเดี่ยวๆเลย
อืม
พื้นที่ไม่เต็ม
ครับ
นั่นคือการเว้าแหว่งเพราะฉะนั้นพอเว้าแหว่งเสร็จเว้าแหว่งเรื่อง
อืม
ทางฝั่งของไปหูคือฝั่งผู้หญิง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผู้หญิงก็จะมีปัญหาทั้งบ้าน
อ
ครับ
อื
ื
ม
ม
เครื่องซักผ้าอยู่บริเวณนี้
อ่า
ส่งผลยังไงพี่โอ
โอ้โหก็เนี่ยฮะ
กระตุ้นหมดผู้ชายหมดเลย
ก็ต้นทำผู้ชายหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าผู้ชายเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างอย่างมาก
เออ อืม
คือหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ
เลือดตกยางออก
อือฮึ
ไปไหนเรื่องการเดินทางต้องระมัดระวังให้ดีระบบตั้งแต่หัวลงมาถึงคอบ่าอะไรเนี่ยอัน
อืม
อืม
นี้ต้องระมัดระวังเลยฮะ
ครับ คิดว่าเขาเป็นนะ คิดว่าคุณแฟนเป็นไหม
เอ่ออุบัติเหตุนี่เป็นเพราะว่าเขาเคย
เป็นเหรอ
เอ่อเมื่อเดี๋ยวนะปีที่แล้ว
อือฮึ
เอ่อเขาจะขับรถที่พี่ใช้อยู่เนาะ
ครับ
ขับไปแล้วก็ชนอย่างแรงเลยคิดว่าไม่รอด
คราวนี้พี่โอเอาจริงตรงนี้เนี่ย
ครับ
จะกระตุ้นการเงินได้นะ ถ้าคุณย้ายฝั่ง
ขยับ
ย้ายอันเนี้ยไปอยู่ไหนครับ
ฝั่งมังกรฝั่งนู้น
ไปอยู่ฝั่งนู้น
อะไรที่มันขยับ เราจะให้ไปฝั่งนู้นเลย
อืม อ่
อ่า
กระตุ้นให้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 ฝั่งนู้นเขาทำงานแล้ว
า โอเค
อ่าฮะ
อือฮึ
สิ่งที่ย้ายต่อคืออะไรพี่โอ
อ่านี่นะเครื่องปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ อืม
อ่าฮะ
อ่าแม้กระทั่งแท้งน้ำก็ตามแต่มันอันเนี้ยตัวนี้ตัวตัวทำงานไปนู้นได้ก็ไป
อืม ครับ อืม
อ่าฮะแต่ว่ายังไม่มีงบประมาณ
อืม ค่ะ
ก็เอา
เอาไอ้นี่ก่อน
เอาเอานี้ก่อนไอ้ที่ไอ้ที่ไม่เสียตังค์
เอาอันนั้นก่อน
ไอ้ที่ไม่เสียตังค์ย้ายนี่ก่อน
โอเค
อืม
ถ้าย้ายนี่หุยโหทำไมอยู่ๆการเงินมาวะ
แล้วค่อยขยาย
ย้ายแทงน้ำไปเลย
อ่า
โอเค
อ่าฮะ
เอาท่อต่อไปฝั่งนู้นเลย
อืม
อืม
นะ
ค่อยๆขยับ
ถ้าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลยฮัลโหลโซล่า โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะฮัลโหลโซล่า
ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณข้างบ้านอยู่ฝั่งซ้ายของบ้าน
อ่า
อ่าฮะจุดที่ควรจะตั้งน้ำ บ้านหลังนี้เนี่ยควรจะมีน้ำบริเวณเตาแก๊ส
ใช่
ผมแนะนำว่าในเมื่อเรามีน้อง น้องสุนัขหรือน้องหมาน้องอะไรอย่างนี้
ก็เอามาตั้งไว้ให้เขา
อาจจะเป็นน้ำพุ
อ่า
อ๋อ
เหมือนน้ำพุแมว
ทีนี้เครื่องซักผ้า
ครับ
จะพอวางไหมเนี่ย
ตอนนี้จริงๆแหละตอนแรกเลยอะพี่กะว่าจะเอาเครื่องซักผ้ามาไว้แถบนี้อยู่แล้ว
อ่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ดีเลยนั่นแหละ
นี่เลย
ใช่
อันนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นได้อ่ะแล้วก็ตรงนี้ไม่เอานะ
ค่ะ
อ่าตัวนี้ต้องเอาออกเอาออกก่อน
เอาออกไหมพี่โอ เอาออกนะ
ถ้าเราขยับมาฝั่งนี้ได้ไหมไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ใช่ไหมโอเค
ไม่ไม่เอาลักษณะน้ำมีดิน
ใช่
ได้
อ่ะตรงนี้ในเรื่องของการกระตุ้นโชคทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
อ่า
คราวนี้เนี่ยทั้งหมดในส่วนของฝั่งด้านขวามือนั่นก็คือฝั่งเสือ
อ๋อ
เสือ
ถ้าสมมติเรามีการเคลียร์ต้นไม้ได้
ค่ะ
พยายามเคลียร์ต้นที่สูง
อือฮึ
อ๋อให้กับ
ถ้าต้นนี้ไม่อยากเคลียร์
อ่าฮะ
ทำให้เตี้ยลง
โอเค
เพื่อรับกระแสเพราะ
อ๋อ
อืม
กระแสมาจากทางนู้น
ให้เรา
ครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเข้าไปด้านในพี่โอมีอะไร
โอเค
ครับ
อีกไหมตรงนี้
ตรงนี้ไม่มีแล้ว
โอเคเดี๋ยวเข้าไปด้านในสิ่งที่เห็นเลยพี่โอจะไม่ให้มีนี่เลย
อันนี้ไม่ชอบ
ครับ
เพราะสัตว์พวกนี้เขาเหมือนลักษณะที่อันนี้เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นไม้
เป็นไม้ค่ะ
อืม
ค่ะเป็นไม้อันนี้
อ่าเป็นรูปสัตว์เป็นไม้คือเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปลักษณ์นะผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ติด
ครับ อ่า
เหรอคะ
อ่าฮะหรือปีเขาที่ต่อเติมที่เป็นของเขาก็ตามเพราะพวกนี้จะเป็นมีแรงอาถรรพ์และแรงอาฆาต
ฮะ อ่า ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้านั่นก็จะค่อยแนะนำให้ออกเอาออกดีกว่า
ครับแล้วก็กุมารลักษณะอย่างนี้เราไม่ควรเลี้ยงนะครับเพราะกินจุมากนะฮะ
ครับ
<laughs> นี่คือตอนนี้สิ่งที่ควรจะต้องย้ายเลยพี่โอ
ค่ะ
ตรงเนี้ย
ว่า
คือไม่เหมาะสำหรับการตั้งพระพิฆเนศตั้งพระ
ทำไมครับ
ค่ะ
ข้างบนอ่ะเป็นห้องน้ำ
อันนี้เป็นไร ห้องนี้เป็นไร
อ่าห้องน้ำ
อ่
อ
อ่า
า
ืม
งั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าตั้งบนห้องน้ำไม่ดีเลยเพราะว่า เครื่องของไม่ดีจะลงมา
ครับ
โอเค
อ่าก็
เพราะฉะนั้นอันนี้
อันนี้
สิ่งที่พี่โอเหินดาวมาแล้ว
อ่าฮะ
แล้วต้องการให้ดาวกินดาวและเพื่อมารับโชคข้างหลัง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยถ้า
จะทำเป็นไทจีอีกอันนึง
ครับผม
อีกบล็อกนึง
ก็คือหาโต๊ะมาวาง
หาต้นมาวาง
เสร็จแล้วตั้งอะไร
อ่าเลยจากนั้นก็จะเป็นพระพิฆเนศแทน
ครับ
อ่าเป็นพระพิฆเนศที่เท่าที่เรามีอยู่นะอาจจะเป็นรูปก็ตามเป็นองค์พ่อก็ตามที่ที่อยู่ตามตำแหน่งต่างๆของบ้าน
อ่า ครับ
ก็มารวมบูชาไว้ตรงนี้
อืม
เอาตัวนี้ออกแทนตู้เลย
เอาโต๊ะตัวนี้ออกครับเอาเก้าอี้ตัวนี้ออกแล้วโต๊ะ
อ๋อโอเค
ตั้งแทน
อันนั้นมาตั้งโอเค
อ่าใช่ใช่
เอาอันนี้เป็นกำแพงใช่ไหมพี่โอ
อืม
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเอาพระพิฆเนศมาตั้ง
นี่แหละที่เรามีอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยอยากกระจัดกระจายเอามารวมไว้ที่เดียว
อืม
อ่าเพื่อให้ส่งเสริมเรา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นให้ตรงนี้เป็นกำแพงซะ
ใช่
โอเค
ถูกไหม
ดีกว่าดีกว่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้ห้องน้ำใช่ไหมหนู
ใต้ห้องน้ำ
ย้ายโอเค
ย้ายมาแล้วก็ตรงนี้เราก็ปิดเลยห้ามเปิด
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหม ประมาณนั้นนะ
อือฮึ
อ่ะกระจกเป็นไงพี่โอ
กระจก
ครับ
ส่วนมากตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะไม่ให้ติดกระจกแบบนี้
อืม
อ่าเพราะกระจกจะเป็นที่สถิตของสิ่งที่มองไม่เห็น
โอ้ตายเลยผมก็มีเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าควรจะมีกระจกติดเป็นที่โดยเฉพาะแต่งหน้าแต่งตา
เออ อ่า ตรงนี้มีกระจกหนึ่งนะครับตรงนู้นกระจกสอง
โอ้โหนี่
นี่คือสิ่งที่เห็นคราวนี้ถ้าสมมุติจะติดกระจกลักษณะแบบนี้พี่โอแนะนำว่าให้ไปติดในห้องแต่งตัวเท่านั้น
ใช่
อย่ามาติด ให้ทั่วบ้านแบบนี้
ไม่ดีเลย
นี่นี่นี่อีกอันหนึ่ง
นี่ด้วยแต่กระจกนี้ส่องไปไหนฮะ
ส่ง
ไปหน้าบ้าน
ใช่
อ่า
อ่างั้นจะไม่เอาเลย
ครับ
ต้องขยับ
อืม
อืมฮึ
ไม่ดีฮะไม่ดีฮะส่องไปหน้าบ้าน
อ่าโอเคอันนี้คือ
มันสะท้อน
เรื่องราวที่เกิดขึ้นคราวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของห้องนอนของพี่แอน
อืม ค่ะ
พี่แอนปวดอะไร
อือฮึ
ปวดขา
นี่เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมพี่แอนถึงปวดขา
อ่า อ่าฮะ
มาเลยครับ นี่คือห้องนอนพี่แอนพี่แอนนอนเตียงไหน
เอ่อเตียงเนี้ยค่ะ
นอนเตียงนี้
อืม
ใช่
โอ้โห
อันนี้หลายๆคนนี่ในการดูเทปรายการเนี่ยจะเห็นนะ
ปวด
ว่าหนึ่งนี่นะฮะ
ประตู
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 ชนขา
อ่านี่คือก็จะปวดขา
หนึ่ง แล้วไงต่อพี่โอนี่อีกสอง
นี่อีกสองอันนี้ขาอีก
อันนี้ถ้าหัวมาอยู่ก็ปวดหัวเลยนะ
ก็ปวดหัวชงตรงไหนจะปวดตรงนั้นอ่างั้นต้องหนีแล้วไม่ใช่เฉพาะว่าขาอย่างเดียวนะฮะ
อ่า อ่า ครับ
สิ่งที่โดนก็คืออาจจะมีมุมเข้ามาเกี่ยวข้อง
เข่าขาอีก
เข้าขาอีก
อืม
อ่า
อันนี้เริ่มจะไขว้กันแล้วมุมนี้อีก
อ่า
อ่าถ้าบิดไปก็โดนอยู่ดี
ครับ
บวกกับประตูเพราะนั้น
อืม
จะบอกว่าอะไรชงตรงไหนจะมีปัญหาตรงนั้น
ครับ
แต่เรื่องของการหันที่นอนเนี่ยนอนถูกทิศแล้วนอนอย่างนี้ได้
อืม นอนขวางบ้าน
นอนขวางบ้านไม่นอนตามแนวบ้าน
ครับ
อ
อืมฮึ
อ่า
ืม
อ่านี่ครับ
แอร์ อ่าอยู่บนหัวต้องระวังเลยปวดหัวเวลาตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะมีอาการมึนๆตึบๆเลย
อืม
อือฮึต้นคอ
ครับ
คือไม่โปร่งไม่โล่ง
อืม
อ่าถ้าเรามีแอร์อยู่ข้างบนนะ
ครับผมอ่ะนี่อีกอ่ะ
อ่าฮะก็อยู่ประมาณนี้ อ่าไฟซอง
ไฟ ลงถึงพอดีเลยไหมโอ้โห
อืมถ้าอยู่ในตำแหน่งที่เรานอน
อืม
อันนี้ต้องระมัดระวังเลย
ครับ
อ่าก็จะมีปัญหาในส่วนนั้น
อืม
อ่าดวงไฟอ่ะเอาอย่างนี้
อืม
อ่า
อยากจะแก้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ
ครับ
เอามูลี่มา
มูลี่
อืม
บังภาวะประตูนี้
บังสภาวะประตูนี้กับประตูนี้
อ่า อ่า
อ่านี่แหละ
ครับผมก็คือเหมือนทำม่านแบบนี้แหละ
ใช
อ่ืม
หรือแปะมูลี่ปิดด้านหน้าใช่ไหมพี่โอ
ใช่ครับเนี่ยปิดด้านหน้าเลยนึกนึกนึกออกใช่ไหมมูลี่
อืม
ค่ะ
อ่ะแค่นั้นแหละ
อืม ครับ
เอาแก้ชั่วคราวแต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะต้องบอกก่อน
อืม ครับผมโอเคน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ
อือฮึ อ่าฮะ
จริงๆเนี่ยมีรายละเอียดของเรื่องสีของบ้านอะไรอย่างนี้อีกซึ่งบ้านหัน่ทิศใต้แต่บ้านใช้สีเป็นสี
ใช น้ำเงิน
น้ำเงิน
อ่าฮะ
ธาตุน้ำกับธาตุไฟ
ธาตุไฟปะทะกัน
เราต้องเป็นสีอะไรคะ
ปะทะกัน ถ้าทำได้ก็เป็นสีขาว
เอาสีขาวดีกว่า
ขาวทั้งหมด
เออ
ค่ะ
อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี่คุณสามารถเอาไปทำได้บางสิ่งบางอย่างเท่านั้นนะแต่บางสิ่งเนี่ย
อ่าฮะ อือฮึ
ไปขยับเองไปปรับเองแต่องศาคุณไม่ได้ตรงกับองศา
อ่าฮะ
ทางบ้านของพี่แอน
อ่าฮะ
ระวังเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่ดูแล้วเอาไปทำได้เอาไปทำได้เลย
ใช่ อ่ะใช่ครับผม
นะครับไม่หวงแหนกันนะครับผมอ่ะโชคดีมีชัยภูมิกับอาจารย์โอนะฮะครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนจะต้องปรับยังไงตรงกับบ้านเราหรือเปล่าติดตามกันให้ดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
อ่าฮะ อือฮึ ครับ ครับ ใช่ สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับพี่แอน
สวัสดี
ค่ะ
สู้ๆ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ